อ่ะช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้างนะคะเราอ่ะ
ดีค่ะ
งานเยอะ
ดีค่ะคือทำอะไรอยู่คะดีค่ะเนี่ย
ดีค่ะคือทำงานเยอะเหรอ
ตอนนี้ก็ทำงานทุกวันเลย ตอนนี้โทรมมาก
อืม
ใช่
ทำไมทำงานจีน่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างที่กำลังจะเราจะได้ดูกัน
เดี๋ยวกำลังจะเปิดกล้องแล้วค่ะ เดือนหน้าใช่
อืม
มันคิวมันแน่นขนาดไหนตอนเนี้ยจีน่า
ค่ะ ตอนนี้หรอเนี่ย
เจ็ดวัน
อะไรแบบเนี้ยคือรับรับอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่าเช้าดึกแล้วก็ไปเช้าต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่ อ่า
อืม
อย่างเมื่อคืนอย่างเงี้ยก็เที่ยงคืน
อืม
อืม
ทำไมเราถึงทำเยอะขนาดนั้นน่ะ
มันร้อน
ร้อนเงินค่ะ
เนาะ
ทำเยอะเพราะร้อนเงิน
เออ
อ้าวถ้าทำเยอะขนาดนี้เราจะแบ่งชีวิตเวลาส่วนตัวยังไงบ้างใช้ชีวิตหมายถึงชีวิตเราอ่ะ
เออ
ก็แบ่งเราก็มีเวลาหกชั่วโมงไง
เออ
อ่า
เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าก็แบบ เออพยายามแบบ
อ่า
ใช้ชีวิตส่วนตัวให้ได้มากที่สุด
เอาไม่งั้นพี่ไม่งั้นพี่ถามเลยเอาสะดวกเราเราพร้อมตอบหรือไม่ตอบทั้งเราความ
เออ
เอาที่ตอบได้
สัมพันธ์ของเราคือณวันนี้คืออะไรเออพี่ไม่ซีเรียส
เออ
เอาสะดวกเอาสะดวก
เออ
เอาสะดวกเอาสะดวกเอาที่สะดวก
เพราะเมื่อวานเมื่อวานพี่ถามทอยแล้วทอยเขาไม่สะดวก
เออ
ใช่
พี่เลยมาถามจีน่า
หนูก็ไม่
หนูหนูยังไม่สะดวก
อ่า
หนูก็ยังไม่สะดวกจริง
เหรอ อ่าหนูยังไม่
จีน่า
แต่
สะดวก
จีน่ามันคลุมเครือ
ว่าก็คือ
มันก็ฉันมาดูคงเครือจังอะจีน่า
ๆ
ติดตามตอนต่อไป
เออ
ก็คือก็คือก็คือถ้าแบบสักพักหนึ่งถ้าพร้อมเราก็จะ
ออกมาพูดเองใช่ไหม
ใช่ไหมหรือว่ายังไง
เออยังหนึ่ง
อ่ะทำทำสัมพันธ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง
จีน่าโสดไหมคะ โอ้ย
อุ้ย
ตอนนี้สถานะยังเป็นเพื่อนกันหรือว่ายังไงหรืออะไรยังไงแค่คุยคุยหรืออะไร
ไม่ มันอยู่ในสถานะที่แบบไม่ไม่แบบไม่ชัดเจนหรือว่ายังรอเคลียร์กันอยู่หรือว่าแบบมันเคลียร์แล้วแล้วมันยังไงจีน่า
เอาชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง
ตอนตอนตอนนี้ตอนนี้หนูก็เนี่ยทำงานแล้วก็เนี่ย
อ่า
happy happy ค่ะ happy ค่ะ
อ่า
อืมก็คือมีความสุขโอเคนะ
อ่า
อ่า
เอาเอางั้นพี่ถามความรักดีไหม
อ่ะ
อ่ะ หนูอ่ะได้ความรักจากทุกคนเลยพี่พีด้วย
อยู่ดีจากนางแบบเป็นนางงามคุณงง
ใช่เพราะวันนี้หนูมาเลยที่
เอาไม่ทันเลย
เอาวันนี้เป็นมา ที
มาสเตอร์
ใช่เป็นทีม
master
master ค่ะ ก็จะมีคู่หูค่ะ เป็นมอส
อ่
เดอะ
ค่ะ
า
เฟสค่ะ
อ่า ก็เป็นการเออ
วิหมายถึงว่าอ๋อทีมเราใช่ไหม
ทีมเรา
ทีมเราทีมเราก็ครบรสเลยค่ะ แบบว่ามีหลายรูปแบบเลยค่ะ แล้วก็เอ่อพร้อมใช้งานค่ะ
โอ
อ่าสิ่งสิ่งที่ต้องเตรียม
้
train ให้กับเขาคืออะไรคะ
จริงๆแล้วน้องอ่ะเอ่อค่อนข้างจะเป็นงานอยู่แล้วด้วยค่ะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวทีนี้เขาก็ไม่ได้เอ่อเหมือนสิ่งที่เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าเรียลลิตี้มากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือน้องก็มีความพร้อมแล้วก็มีแบบว่าองศาของตัวเอง มีความคิดของตัวเองอยู่แล้ว เราอ่ะ เวลาน้องอยากจะรู้อะไรเราก็แนะนำสิ่งนั้นเท่านั้น
เราใส่อะไรเข้าไปบ้างจีน่า
ใส่ใจ
โอ้
<laughs>
เป็นอะไร
ไม่ก็เออจริง ๆ แล้วอ่ะวันแรกที่มาก็บอกน้องเลยว่า ถ้าอยากรู้อะไรให้ถามเลย เดี๋ยวเราจะบอก แต่ว่าถ้าสมมติว่าอะไรที่ไม่รู้ก็คือให้ถามแหละประมาณ
อ่า
แล้วแล้วมีเด็กๆที่ต้องดูแลกี่คนตอนนี้
นั้น ทั้งหมดสิบคนค่ะในทีมใช่เยอะมาก
โอ้
สิคน
ใช่สิบคนแล้วก็สิบความคิด
เดี๋ยวความจริง
เอาทำแล้วแล้วเธอรวบยอดยังไงถึงความคิด
สิบ เอ่อโชคดีที่เอ่อแต่ละทีมอ่ะน้องแต่ละทีมอ่ะเขาจะมีเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หัวหน้าเหรอ มันมันไม่ได้เชิงเป็นหัวหน้า แต่เขาจะมีแบบว่า head หลักที่คอยแบบว่า เฮ้ย ตบตบเพื่อนให้เข้าทีม น่ารักมากทุกคนแบบช่วยกันเป็น family มาก เราก็เลยเหมือนแบบว่า โอเค น้องฟังนะ ในสิ่งที่พี่อธิบายจะประมาณนี้ แล้วก็แชร์กันว่าเราอยากทำอะไร
การที่มาโค้ชผู้ชายสิบคนรูปร่างกำยำด้วยเนี่ย
มันยากมัน เออ
โอ้โห
มันมันต้องยังไงบ้างมันต้องจูนยังไงบ้างเพราะเราแบบเป็นผู้หญิง
มันต้องจูนสมาธิสุดๆ เพราะเราเป็นผู้หญิงไงเรามาอยู่ในวงผู้ชาย
เออ
เราเป็นโค้ชเราเป็นโค้ชนะ
ขนาดนี้
เราเป็นโค้ชเออเราเป็นโค้ช
เราเป็นโค้ช เขาไม่ได้มารุมจีบเรา
เออ
เออจริง ๆ แล้วอ่ะสำหรับเรามันก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าปกติแล้วเราก็จะอยู่ในแวดวงทั้งผู้หญิงและผู้ชายรวมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอมาแบบชายล้วนอ่ะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าความเป็นผู้ชายเขาจะมีความคิดของเขามาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะต้องแบบใจเย็นลงใช่
หลายคนจับตามองเรื่องความเซ็กซี่ของหนุ่มๆตรงนี้เรามีนำเสนอไหมทีมเรา
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูก็ว่ากูผ่านหนุ่มๆไปนะเราเราตรงนี้เรามีการ present หรือว่ามีการจับจุดยังไงบ้างเพื่อที่ว่า
จุดขายจุดขายของทีมเรา
จุดจุดขายของทีมเราเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามีทางน่ารักเซ็กซี่กำยำ
อ่า
เรียบร้อย แบ๊วแบ๊วมีหมดครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามเหมือนเราพยายามจับคู่ เช่น น่ารักให้อยู่กับแบบว่า เอ่อแบบกำยำหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบอยากให้เขาอะละลายพฤติกรรม อยากให้เขาหลุดออกจากกรอบตัวเอง ใช่ไม่ใช่แบบว่าทางเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันกดดันมาที่เขาฝากความหวังไว้กับ master ว่าเขาจะต้องเป็นผู้ชนะอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องด้วย ต่อให้เราจะแบบว่าพุชเขาแค่ไหนแบบว่าใส่ให้เขาไปแค่ไหนถ้าน้องแบบว่าไม่ไม่ได้เอาไปใช้จริงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ก็ไม่ได้
มีต้องแข่งขันกับทีม master คนอื่นๆไหม่
ใช มีทั้งหมดสามทีม
ใช่
ที่ต้องแข่งขันกันก็คือแบบ
แล้วกลัวเขาเหรอ
เรากังวลทีมไหนไหม
บัตรบัตรทีมไหนมากที่สุด
กังวลทีมไหน
หวั่นกรรมการคุณกุลเลยค่ะ
อ๋อ
ตัดสินยังเป็นธรรมครับ
ว้า
อื มหวั่นทีมไหนจริง ๆ ก็เอ่อคู่อริละกันค่ะคุณ
ใครคะ
อ๋อ
เออ
แบงค์ คุณแบงค์กับคุณนาตาลี
เออ
เออ
ก็รู้สึกว่าเชื่อดเฉือนสมน้ำสมเนื้ออืมใช่
อืมมีความในใจเนอะ
ยังมีความ
น้ำเสียง
อยู่แล้วความในใจที่จะบอก
ในใจ
เออ
คุยกันเรื่องทิศทางไหมคะ
อะไรนะคะ
คุยกันเรื่องทิศทางไหม
คุยกันเรื่องทิศทางการ train ไหมคะ
เอ่อที่ทางการ train เราคุยกับมอส
อ่า
เพราะว่าเราอยู่ทีมเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็คุยว่าเออมอสจริง ๆ แล้วอะมอสแบบสามารถสามารถ lead ได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็น way ของมอสจริงๆอะไรเงี้ยคือมอสเขาก็มีความเป็นแบบ
ใช่หนุ่ม
ชายหนุ่มแบบสุดๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ผ่านงานมาเยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอะช่วยตบๆให้ เราก็ไม่ได้แบบเข้าไปขนาดนั้น เพราะว่าถ้าสมมติเราอะเข้าไปขนาดนั้นอะเข้าไปเต็มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงอะไรเงี้ย
มีขิงมี
อะไรคือผิดเพี้ยน
เรามีความผู้หญิงไง ถ้าแบบว่าเออเอาใส่เข้าไปเต็มอะเดี๋ยวเขาจะแบบว่าเขาจะงงว่าเอ้ยสุดท้ายเราต้องยังไงนะ
อ๋อ เออ
ก็เลยให้มอส lead ซะส่วนใหญ่
มี
เราก็จะคอยตบตบ
มีคนไหนที่เราเหมือนแบบว่าเขามาอีกลุคนึงตอนนี้เราปรับเปลี่ยนให้เขาได้เป็นอีกลุคนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่คอยตามเราได้
อุ๊ยถ้าจริงๆอะตอนแรกคิดไว้ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ย แต่ก็จะมีแค่ตอนทำแบบทำแคมเปญเฉยๆว่าโอเคผมตรงนี้เดี๋ยวพี่ขอปรับเป็นแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่อะก็จะบอกน้องว่าให้บอกพี่ช่างแต่งหน้าทีมแต่งหน้าหน้าผมว่าเอาที่น้องมั่นใจ เพราะว่าคือเราก็แอบไปแบบว่า แอบไปแบบสืบมาอะไรเงี้ยลูกค้าก็อยากได้สวยหล่อซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่ะสุดสุดท้ายแล้วจุดจุดเด่นของจุดเด่นทีมเราก่อนจุดเด่นทีมเราที่จะขาย
ฝากหน่อยทีมเรา
จุดขายจุดขายไป
จุดขายทีมเรา
อ่า
ทีมเราค่อนข้างมีเอ่อหลากหลายรูปแบบจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็น้องอะค่อนข้างน่ารักแล้วก็แบบช่วยเหลือกันจริง ๆ ก็จริงก็ก็อยากฝากไว้ด้วยค่ะ
เออ
มั่นใจว่าชนะแน่
ทีมมาสเตอร์จีน่ามาจีน่ามอสค่ะ
มั่นใจว่าชนะแน่นอน
มั่นใจว่าหนึ่งในทีมของเราจะต้องคว้ามงมาแน่นอน
<laughs>